นี่แหละ
ได้นะ
ตรงตูบนี่แหละ
แล้วถ่ายรูปตรงนี้สักหน่อย
วิวดีจังเลยนะวิวดีไหมหนู ดี อันนี้ทางแยก เลี้ยวเข้าจาก
นี่คอผู้ว่าเขาเรียกคอผู้ว่านะตรงนี้
คลองผู้ว่าเลาะคลองผู้ว่าฝั่งซ้าย
ฝั่งขวาหรือฝั่งเขาเรียกฝั่งไหน
เอ้ยฝั่งขวาสิพูดผิด พูดผิด
เนี่ยเราสามารถไปทุ่งคึ้มได้เลยง่ายเนี่ยเส้นนี้
ปกติมันไปได้
ไปได้เองเคยเข้าไหมเส้นนี้เคยวิ่งเข้ามาไหม
ครับ ตั้งแต่ทำถนนใหม่ผมยังไม่เคยมาแต่เมื่อก่อนนะผมขับมาอยู่
เนี่ย มันขาดตรงนี้อีกเส้นนึงเนี่ย
นี่ตรงนี้เข้ามาประมาณ
ขาดเนี่ยอันนี้ติดเมืองของผู้ว่าเขตเมือง
ครับ โอ้ยนนน้ำทั้งนนเลยมึงว่าน้ำนั่นนะ
ขาด
น้ำทั้งนั้นเลยขาดหนึ่งจุดแล้วไปหาดูจุดที่สองต่อ เป็นเวิ้งน้ำไปเลยนู่นนู่น
มีจุดที่สองอีกจุดนึงนี่แหละตรงกอไผ่นี่แหละ แล้วทีนี้ก็ต้องกลับรถแล้วไปไม่ได้แล้วได้มาได้แค่นี้นะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตรงนี้
มันก็
เข้ามาอีกประมาณ1 กิโลเมตรก็เจอน้ำท่วมเต็มที่เลยนะ นี่แหละเวลารถยนต์มันจะลำบากนิดนึงครับกับรถ ถนนขาด ไปยังไม่ได้เท่าไรเลยนะ
ไปไม่ได้แล้วนะตรงนู้นได้ไปถ่ายตรงนู้นอีกสักหน่อยหนึ่งถนนขาดแล้วถ่ายตรงนี้สักหน่อยก็
ไปไม่ได้แล้ว วันนี้มาสำรวจ ความเสียหายผลกระทบจาก น้ำท่วม น้ำป่าไหลหลากถนนสายคลองผู้ว่า ขับรถเข้ามา ประมาณ
ฝั่งนี้ฝั่งท่าไม้ฝั่งโน้นฝั่งเมือง
ขับรถเข้ามาประมาณ1 กิโลเมตร ฝั่งตำบลท่าไม้นะครับมีน้ำท่วม ถนนขาด แล้วที่ทำเพิ่งทำใหม่เนี่ย ขาดไปแล้ว
ถนนบดอัดอย่างดีเลยขาดหมด
<laughs> โอ
เสียดายจริงเนาะวิ่ง้สบายจริง
ย ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์เต็มที่เลยเนี่ย ที่อื่นเขาหนักกว่านี้ ที่อื่นเขาหนักกว่านี้เยอะ ที่ดูข่าวนะ อันนี้ที่ทำใหม่ใช่ไหม
ทำใหม่เหมือนกันเองเนี่ย
ลาดหน้าไปใช่ไหมลาดหน้าไปถึงจุด
ขาด ครั้งที่สองแล้วเนี่ยแน่นแล้วเองเนี่ย ตรงนี้มันเป็นเส้นยืนแล้วไงฝั่งโน้นเดี๋ยวมันคอยจะขาดแล้วเราก็มาใช้ฝั่งนี้ไง
ครับ ว่าจะมาดูสะพานวังหิน สะพานทางข้ามวังหินไปไม่ถึงซะแล้ว ขาดก่อนเลย
มันขาดตรงนี้เลยอะมันว่าตรงโน้นเอ๊ะเราก็ว่ามันขาดได้ยังไง
ที่ว่าศาลต้นโพอะไรนะตรงนี้ใช่ไหม
นี่แหละต้นโพ
ที่ว่าศาลต้นโพอะ ว่าหลวงปู่เอาอยู่เอาอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวจะพาไปดูจะเข้าไปดูได้ยังไงไม่รู้หลวงปู่ได้กี่นึง
อ๋อเหรอ
หลวงปู่ได้กี่นึง
ตรงนี้ยังไม่ใช่ใช่ไหม กำลังเครียดหรือเปล่าเจ้าของที่แน่เลยเนี่ย เจ้าของที่แถวนี้แน่เลย หมดเลย น้ำมันน่าจะมาทางนี้น้ำที่ว่าไม่ใช่น้ำคลองอ่ะ
น้ำมันแหกมาน้ำมันแหกมา
น้ำที่มัน
ตรงไหนมันขาดไปรู้เนี่ย เจ้านันไปไหนเลยไหมเนี่ย
น้ำคลอง
มันยังเหลืออีกตั้งไกลนะตรงนู้นนะ
เนี่ยตรงเนี้ยนี่
นี่มันขาด
ตรง เนี่ยครับคันคลองอยู่ตรงกอไผ่เนี่ย คันคลองมันนะอยู่ตรงกอไผ่เนี่ย แล้วก็ทดมันก็จะเลยกอไผ่มานิดนึงที่ถนนไปโผล่เนี่ยตรงนี้ ไปไม่ได้ไปลำบาก
มันเป็นยังไงมึงแล้วสะพานนั่น นี่สะพานเป็นไงมึงเอ้า สะพานนี่มันไม่มีขัดมันขัดตรงนี้นะมันขัดยังไงนี่ตรงสะพานก็ขาด
แล้วขาดครับ
ตรงสะพานก็ขาด แล้วดินบนนั้นพัดออกหมดเลยหรือ
โอ้และแบบนี้ครับ
แบบเดียวกันนี่เลย
คอนกรีตยังอยู่ใช่ปะ
คนจิตยังอยู่
ไอ้ฝั่งโน้นก็ขาดนี่
ไม่ขาด
โอ้โหเจ้าพอคุณพูดตัวเอ้ย มันแหกจากตรงไหนแล้วเนี่ย
โอ้ ละหลายตัวติดนะ
มันแหกจากตรงโน้นมาหรือถึงว่ามันไม่เคยมีเลยตรงนี้นี่เนาะ
มันมาจากนู่นละหลายตัวติดนั่นแหละ ตะแข็งอ่ะ
ตะแกง มันเคยไหมนี่ตรงนี้เนี่ย
ไม่
ไม่เคยแล้วเกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นเลยเนี่ย ได้ไงอีเส้นนี้มันเป็นเส้นยืนเลยแล้วต้องเอาให้มันเดินเข้ามาได้ ต้องเอาไปโคเข้ามาเนี่ยถึงไปโคมาดูไปถอนพอมันมดน้ำมดอะไรเราจะได้มาแก้ไขให้ไง
ขัดไปแล้ว
โอ้ ยังไงก็ว่ามันน้ำมัน แห้งมันอะไรก็ เอาไงให้ยืนเส้นยืนกันไว้เนี่ยมันจะได้มานากันได้ไง
เอาไอ้สุดร้อยของนี้
เอาไปสูงเอาแค่เดินได้ก่อนในช่วงนี้เดี๋ยวเราค่อยแก้ไขไหมทีนึง
น้ำเนี่ย
เนี่ย ทำยังไงเนี่ยไอ้เจ้าของเดี๋ยวเจอชำนาญทำยังไงชำนาญเนี่ย
ซะแม่เลย
มันมาดูมันยังไงชำนาญเนี่ย
วันนั้นเห็นเมียเขามาถอนเนี่ยหมาก็หลานนะมาเก็บมัน ขึ้นด้วยนี่
ไอ้ชำนาญดูไม่ได้สมะ ทำใจไม่ได้สมะ โอ้โหมันโมโหลานจริงเลยเนี่ย แล้วไอ้เส้นนี้มันจะขาดตรงไหน
เส้นนี้ไม่ได้ไปดูเลย
เส้นนี้นู่นตรงนั้นจะใช้
นาแต่ใช้มันเยอะแล้วไปไม่ได้เลยแล้วตรงนั้นนะอีกครั้งเนี้ยที่เราจะเดินไปของกำนันนี่
นะ นู่นนะนี่มันรับเรื่อง
ขัดตรงไหนไปไม่ได้ตรงไหนขัดไหม
แถวน้าแถวนู่นน่ะแถวท่าตะกันแถวนู่น
ไปได้ ขัดแถวนั้นเลย
ขัดดื้อเขาบอกว่าขัดไหม
ขาด
รู้ว่า
นานาริวขาด
เออนั่นแหละท่าตะกันนั่นแหละขัดเรียกท่าตะกันละ
นะ
ที่ฝั่งโน้นเองที่ฝั่งโน้นที่ฝั่งนี้ถนนที่ฝั่งเนี้ยมันขัดตรงไหน
นาตะลิวนะ ตะหวยเอง
อันนี้ลุยมาในหมู่บ้านวังชะโอน
หมู่12 ตรงนี้
หมู่อ๋อตอนนี้หมู่12ใช่ไหมหมู่ผู้ใหญ่รามเลยเนี่ย
ตอนนี้ผู้ใหญ่ลาม
โอ้กว้างเหมือนกันนะไปถึงที่ผมเลย
สมัยโน้นที่ก่อนเข้ามารุ่นแรกนั่นมันกันดารน้ำมากทำบ่อน้ำตื้นกันนะทำบ่อน้ำตื้นแจกกัน
อ๋อ อ๋อ
ตรงนี้จะเป็นบ้านผู้ช่วยเสียชีวิตไปแล้ว
อืม อ๋อไอ้ที่ทางที่ว่าจะโผล่มาเมื่อกี้ป่ะ
นั่นแหละมานี่ไง
เพราะมีอยู่วันผมขับจักรยานขี่จักรยานเข้ามาในเนี้ยหลงอยู่แถวนี้แหละ ไปโผล่อีกทีที่นาตัวเองถึงจำได้อะ เดินข้ามคลองมั่งอะไรมั่ง งง อ๋อ
เนี่ยเอา
อันนี้ที่เขาช่วยกันเรื่อง
ไทยสมานมิตรมาเลือกวางกับนั่นกระสอบทรายกันอะไรกันเนี่ย
อ๋อโอ้ยช่วยได้เยอะเลยนะ พื้นที่หมู่บ้านวังชะโอน รอยต่อหมู่บ้านระหว่างคลองกับหมู่บ้านนะครับ ผลกระทบน้ำท่วม ถนนพัง น้ำกัดเซาะถนนเป็นระยะระยะ นี่จะมาโผล่ทุ่งนาแล้วไปได้ไหมเนี่ย รอยขาดตรงนี้เยอะนะ
เราผ่านได้ไหม นะ
มันเยอะไม่เสี่ยงดีกว่ามั้งมันจะไปเยอะปะ
เราไปมองดูสิ
เดี๋ยวนะ
ถ้ามันแห้งได้ก็ เกตให้เขาเดินไปในนาได้แค่นั้นเอง
อืม
ก็
อย่าไป
ไปดูมาแล้วมันต้องใช้งานไปโคเกียร์มันสูงๆจะได้จบ
ใช่นั่นแหละต้องเอาอย่างนั้นแหละ
ให้มดน้ำซักจะมาดูว่า มันมหาศาลเลยโน่นโอ้โห
นี่ก็ไม่ไหว
อันนี้ก็นัก
ตั้งแรกไปนี่ไปหนองต้นหลวงออกง่าย มันมีตรงโอนตรงนาไอ้ เล็กทำนาของ ใครวะอ๋อของ อ๋อภาพนะว่ามันขัดเยอะเหมือนกันนะ
เดี๋ยวไล่ให้มันไปถึงสะพานวังหิน
แล้วถ้าว่า ตรงนั้นไม่ขัดก็ ไปงนมันก็ออกไปหนองตัวหลวงแต่ตรงนาไอ้เมียดที่ว่าสะพานว่าขอสะพานมันขัดอะ
ของทะลุถนนนั่นนะ
อีของนั้นมัน อีของนั้นว่าตรงนาไอ้เมียดที่มันทำว่าไอ้ชายหนองเสือแล้วมันทำมันว่าลูกลังไปในนามันหมดเลยนะ
อืม
มันก็ต้องพังมันแล้ว
ทีนี้เข้าก็ ไปดูจะเอาให้มันใช้ได้นั่นก่อนเข้าไปดูที่ดูได้ก่อนเดี๋ยวไปดูตรงหลวงพ่อปู่นี่อีกทีนึง
มันไปไม่ใช่น้อยแล้ว
กลับได้มั่ง
เดี๋ยวน่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่
โยกไปโยกมาได้นะ
นี่แหละ ตรงตูบนี่แหละ
แล้วถ่ายรูปตรงนี้ขึ้นหน่อย
วิวดีจังเลยนะวิวดีไหมหนู ดี <laughs> จบแล้ว
ถนนจากนี่ไปนี่ขาดไปนะ
ครับ อันนี้ทำก่อนหน้านั้นใช่ไหมหรือที่
บอกอัดข้างหลังด้วยดีข้างบนเขาไม่ค่อยเดินเดินได้เส้นนี้กันเลยเองเนี่ย
อ๋อ คนในหมู่บ้านวังโอนก็เดินเส้นนี้เนาะ
ไปเดินฝั่งโน้นเลย
หมดเลยครับหลังหมู่บ้านวังชะโอน คันคลองขาดประมาณ50 เมตร
โน่นนะไม่ใช่50 เมตรแล้วเป็นร้อยนั่นนะ
นะ ก่อนหน้านั้นอีกนี่ว่า
เดินทางก็จะมาอย่างนั้นไงโน่นนะ
โอ้
เนี่ยมันขาดไปตั้งแต่อุจโบนน่ะนะ
โอ้โห
เป็น100 เมตร200 เมตรพูดมั้งนะ
ขาดมาจากนู้นเลยนะก็ไผ่นั่นนะ น้ำเป็นทะเลเลยครับ
ไม่ในเส้นนี้มันเนี่ย
ท่วมนู้นปลาย
ท่วม โอ้เราไปกันถ้าแห้งเราไปกันได้ไหมเนี่ย ขาดเยอะ
ขับได้แต่เป็นไง
ไอ้อย่างงี้ที่จะไม่มีแหล่งดินนั่นนี่เนาะอย่างเงี้ยเนาะ
ยากไป
แล้วรถไปถึงตรงไหนได้แล้วเนี่ยไปได้ตลอดเลย
คุย ก็ไปตรงนี้ก็กลับหัวมา
อ๋อจ้ะ
ไปค่ะ
ไปดูโนนไหมยังไงนายกกันทุ่งพึ่ม
ไหน ถูกคืนมันก็ไปกันไงเอง
ไป ไม่ไหวแล้วทุ่งพึ่มก็ไปไม่ได้แล้ว
ไปไม่ได้ก็คุยก็จองกันทั้งคืนคุยก็ลุงจิ๋วคุยอะไรมาดูก็ไล่มาดูกันเนี่ย
จ้ะ ทุ่งพึ่มก็ขาดเลย
ว่าจะเอาไปโคมาซ่อมให้เขาจะทำยังไงกันได้มั่งดินจะเอาตรงไหนได้ที่ตรงนี้เรา
หลังหมู่บ้านวังชะโอน น้ำเหนือหลากมา ทำกัดเซาะคันคลองขาด เสียหายมโหฬาร ทุ่งนาข้าวเรียบร้อย ยาวไปถึง นา ของผมเองนั่นแหละเฮ้ย